สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการบวกลบทศนิยมนะคะ ชั้นป.6 เทคนิคการ บวกลบทศนิยมนะคะ ก็มีอันดับแรกวางจุดให้ตรงกัน 2 วางหลักให้ตรงกัน 3 ตรงไหนว่างให้ใส่ศูนย์นะคะ ต่อจากนั้นก็ลบบวกลบตามปกติเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง 271.96 บวกด้วย 98.015 เท่ากับเท่าไรนะคะ แล้วก็มา ทำแนวตั้งเนาะ 271.96 บวกด้วย 98 เนี่ยเราเขียนหลักให้ตรงกัน จุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ ตรงไหนว่างเราใส่เลขศูนย์ไปเลย จะได้ไม่งง ต่อจากนั้นเราก็บวกกันตามปกติ5บวก0ได้5 1บวก6ได้7 0บวก9ได้9นะคะ ผ่านจุดแล้วก็ใส่จุด8บวก1ได้9 9บวก7ได้16ใส่6ทด1นะคะ0บวก2ได้2ก็รวมกับทด1ก็เป็น3อันนี้คือคำตอบนะคะ ไม่ยากเนาะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของการลบทศนิยมนะคะ เดี๋ยวตั้งโจทย์ก่อน 718.01 ลบด้วย 5 6 9 ลบจุด 2 5 2 อย่างนี้นะคะตัวอย่าง ก็เหมือนกับบวกเราก็ตั้งให้ตรง หลักนะคะทศนิยมจุดทศนิยมให้มันตรงกัน5 6 9 2 5 2ตรงไหนว่างใส่เลข0ลบทีนี้เราก็ลบตามปกติ2นะคะลบ0ไม่ได้เนาะไปยืมมา เป็น10นะคะตรงนี้เหลือ0เนาะ2ลบ10เหลือ8 5ลบ0ก็ไม่ได้อีกไปยืมมา ก็ยืมต่อๆกันไปตรงนี้เป็น9ตรงนี้เป็น7 5ลบ10เหลือ5 2ลบ9เหลือ7นะคะผ่านจุด9ลบ7ไม่ได้ไปยืมมานะคะ10เป็น17อันนี้เหลือ0นะคะ9ลบ17เหลือ อะไรนะเหลือ8ถูกไหมเนี่ย ถูกไหม <laughs> ถูก ต่อไป6ลบ0ไม่ได้อีกไปยืมมา โอ้ ยืมมาเยอะเลย ตรงนี้ก็เหลือ6นะคะ6ลบ10เหลือ4 5ลบ6เหลือ1อันนี้ทดเยอะหน่อยหน่อยนึงเนาะแต่เราก็ไม่งง อันนี้คือคำตอบ เวลาขีดขีดให้มันตรงๆเนาะ นี่ค่ะ ยากไหมคะ โอเคค่ะ